สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ ICT Daily ทุกเรื่องราวเทคโนโลยีใกล้ตัวที่คุณควรรู้เท่าทันนะครับ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะซอกซอยไหนหรือว่ามุมไหน เหตุการณ์ร้ายๆ สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าการป้องกันที่ไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่ ปัญหาดังกล่าวก็เลยเกิดขึ้นได้ครับ แต่ปัญหาเหล่านี้สามารถลดลงได้ด้วยโครงการ Miracle Eyes ครับ
โครงการนวัตกรรมศูนย์สั่งการกล้องทีวีวงจรปิดเพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรมแบบเบ็ดเสร็จ หรือ Miracle Eyes นั้น เป็นโครงการความร่วมมือระหว่าง TOT และกองบัญชาการตำรวจนครบาลในการพัฒนาระบบแจ้งเหตุร้ายอัตโนมัติผ่านกล้อง CCTV ครับ สามารถตรวจจับความผิดปกติในสถานที่เกิดเหตุและส่งสัญญาณแจ้งเตือนเหตุร้ายแบบอัตโนมัติ พร้อมแสดงภาพไปยังสถานีตำรวจในท้องที่นั้นๆได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ TOT ยังมีเครือข่ายรับส่งข้อมูลภายในของบริการ TOT IVPN ที่เชื่อมโยงข้อมูลระหว่างสถานีตำรวจทั่วกรุงเทพ เข้ากับกองบังคับการตำรวจจราจร พร้อมศูนย์รับฝากอุปกรณ์และข้อมูลสารสนเทศ บริการ TOT IDC ที่เก็บสำรองภาพสำหรับการเรียกดูภาพย้อนหลัง เพื่อสนับสนุนงานสืบสวนสอบสวนได้อีกด้วยครับ
การนำระบบ CCTV มาใช้ร่วมกับระบบ Internet และเทคโนโลยีโทรคมนาคมที่ TOT มีอยู่นั้น เป็นการสนับสนุนงานด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมครับ เพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยในทรัพย์สินและชีวิตที่มากขึ้น และเท่ากับเป็นการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย ในฐานะที่ TOT เป็นผู้ให้บริการโทรคมนาคมหลักของชาติด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาของ ICT Daily แล้วครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ